นี่ฉันหลับไปได้ยังไงเนี่ย ฮะ แล้วหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย ที่นี่น่าจะเป็นจวนขององค์ชายหรือเปล่านะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ทำไมฉันถึงใส่ชุดนี้ได้ล่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันล่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ฉันจะเอาน้ำยาเคมีลากเขาให้ละลายเลย โอกาสนี้มีเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วนี่ฉันจะไปที่ไหนดีล่ะ ฮะ เอ๊ะ นี่นายอีกแล้วเหรอ ก็ใช่น่ะสิ ข้าอุตส่าห์ไม่เอาเรื่องเจ้าที่เจ้าแอบเข้ามาในจวนของข้า แถมยังเรียกหมอหลวงมาดูอาการให้เจ้าอีกด้วยนะ แม่นาง เจ้าไม่คิดจะขอบคุณข้าสักคำเลยหรือไง ขอบคุณที่เรียกหมอให้ค่ะ แต่ถ้าขอบคุณแล้วยังคอยตามรังควานฉันอีก ฉันได้ตอบแทนคุณอย่างสาสมแน่ อย่างเช่นอะไรล่ะ เฮ้ย ก็แบบนี้ไง ที่ช็อตไฟฟ้า ฮึ แปะแปะ เอ๊ะอะ แม่นาง เจ้านี่ดุจังเลยนะ อีกอย่างเจ้ายังบาดเจ็บอยู่ระวังหน่อยสิ อะปล่อยนะ ยังมีอีก น้ำหอมยาสลบ เจ้า เฮ้ย ต้องจับมัดตั้งหลายรอบ แต่องค์ชายนี่ตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่ก็ช่างเหอะ รีบหนีออกไปตอนนี้ดีกว่า ปืนตะขอโรยตัว เล็งเป้า นั่นมันอะไรน่ะ โห แอบปีนกำแพงเข้ามาแบบนี้เลยเหรอ ทำตัวลับๆล่อๆชะมัด หรือว่า จะแอบมาลอบสังหารองค์ชายกันนะ แต่ถ้าพวกนี้ลอบเข้ามาสังหารจริงๆ แสดงว่าตานี่เนี่ยเป็นคนที่ประชาชนเกลียดมากเลยสินะ ฮึ แกลก ฮึก คงจะไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขาหรอกใช่ไหม โอ๊ยมึนเป็นบ้าเลย หืม อะไรกัน นักฆ่างันหรือ ข้าองค์ชายหก ยินดีต้อนรับพวกเจ้าเป็นแขกบ้านแขกเมืองนะ แต่เจอกันครั้งแรกก็พบดาบสั้นเข้ามาทักทายกันเลยหรือ ข้าไม่อยากรู้เลยนะ ว่าข้าเคยเจอพวกเจ้ามาก่อน
พี่น้องของเราวางแผนสังหารเจ้ามาเป็นสิบปี เจ้าตายคนเดียวมันก็ทำให้คนจนได้อยู่อย่างสุขสบายแล้ว และหยุดพูดไร้สาระได้แล้ว ห่วงชีวิตตัวเองก่อนเหอะ
ฮะ พวกเจ้านี่เอาแต่รังแกคนในราชวงศ์อย่างนั้นหรือ ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยนะ ยังดีที่วันนี้ข้าอารมณ์ดี ให้ตายสิ ยาสลบเมื่อกี้มันรุนแรงเหลือเกิน พลังของข้าเพิ่งกลับมาแค่ครึ่งหนึ่งในสี่ส่วนเท่านั้นเอง แต่ต้องมาสู้กับพวกนี้ตั้งสามคน เกรงว่าจะไม่ไหวแน่
ตายซะเถอะเจ้าไม่รอดหรอก
เอ๋ฮะ แต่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  นี่มัน อะไรเนี่ย แม่นาง เจ้ากลับมาได้เช่นไร ว่าแต่เจ้ามีทักษะพิเศษด้านการต่อสู้ด้วยงั้นหรือ ฮ่า เอ๊ะ นายบอกว่าอยากให้ฉันอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ งั้นพรุ่งนี้เราแต่งงานกันเถอะ